มือนขนแมวขนหมาไหม
เออ
เคยกินไหม
ขนแมวขนหมาใครจะเคย
<laughs> นี่จะเป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่าเอริแกน
เอริแกนพีช
พีชเอริแกนใช่ครับ
พีชเอริแกน
พู
อยาก
ดไม่ได้ก็ขยันอยากจะพูดด้วยนะ <laughs> ผลไม้มีขนแม่นี่เคยเห็นไหมดูขนมันดิ
ไม่ใช่มะเดื่อเหรอ
ฮะ
ใช่มะเดื่อไหม
ไม่ใช่มะเดื่อดูดิมันมีขนเหมือนอะไร
เหรอ
ขนเหมือนอะไร
อะ นี่นะ
ขนเยอะมากเลย
เอาเหรอ
เหมือนขนแมวขนหมาไหม
เออ
เคยกินไหม
ขนแมวขนหมาใครจะเคย
<laughs> หมายถึงเนี่ยผลไม้เนี่ยเคยกินไหม
เออไม่เคยอะ
<laughs> นี่คือลูกอะไรให้ทาย
ลูกมะเดื่อ
ไม่ใช่มะเดื่อ
ยังหัวเราะอยู่ ใครจะไปกินขนแมวขนหมา
อ๋อหมายถึงไอ้เนี่ยเคยกินไหม
ไม่เคย
นี่แพงมากเลยนะแม่เขาขายกันแบบนี้นะนี่อย่างนี้นะ4
เออ
ลูก400 กว่าบาท
เหรอ
ใช่ครับเนี่ย4 ลูก400 กว่าบาท
เออ
หนูขึ้นไปบนดอยสูงสูงมากเลยโหอ้วกแตกอ้วกแตน
เหรอ
กว่าจะขึ้นไปถึงไอ้ต้นมันเนี่ย บอกเลยเหนื่อยมาก
แม็กได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับดอยอ่างขางเพื่อไปบุกลุยสวนลูกพีชครับตอนนี้เนี่ยมีคนให้ฉายาแม็กว่าเป็นนักล่าผลไม้แล้วนะ <laughs> การเดินทางไปก็ค่อนข้างลำบากเลยครับเราต้องเปลี่ยนรถ2ต่อเนาะแล้วขึ้นไปบริเวณบนดอยสูงๆครับใกล้ๆกับตะเข็บชายแดนที่นั่นจะมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีครับวันที่แม็กไปเนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนนะแต่อุณหภูมินะครับต่ำสุดอยู่ที่10องศาเท่านั้นเองจะบอกว่าหนาวมากครับปากสั่นเลยแต่ไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวอะไรไปเลยครับเพราะคิดว่ามันร้อน และนี่คือทางขึ้นสวนครับเป็นทางเล็กๆเท่านั้นนะทุกคนเห็นตามลูกศรไหมครับนั่นคือทางชันมากครับแม็กจะต้องนั่งรถขึ้นไปบนนั้นนะครับคนขับต้องมีความชำนาญมากๆครับไม่งั้นอาจตกข้างทางคือตกเหวลงไปเลยอะ
ลูกพีชนะครับหรือหลายคนเนี่ยจะเรียกว่าลูกท้อนะครับหลังจากที่โครงการหลวงได้นำยอดพันธุ์ดีจากต่างประเทศเข้ามาเปลี่ยนกับต้นท้อเดิมนะครับเขาจึงตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นลูกพีชแทนนั่นเองครับพีชนะครับเป็นราชินีผลไม้เมืองหนาวนะครับรองจากแอปเปิลเขาจะติดดอกออกผลได้นะครับต้องมีอุณหภูมิประมาณ10องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีและมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตรเป็นต้นไปครับจึงทำให้ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยยังมีแค่ไม่กี่แห่งที่สามารถปลูกลูกท้อหรือพีชได้ครับส่วนลูกพีชวันนี้ที่แม็กพาทุกคนมารู้จักนะครับจะเรียกว่าสายพันธุ์เอริแกนครับมีรสชาติหวานนำเนื้อนิ่มฉ่ำน้ำครับสายพันธุ์นี้รสชาติจะถูกปากคนไทยมากกว่าครับนิยมทานสดนะครับราคาต่อกิโลก็สูงมากๆด้วยครับช่วงฤดูกาลของเขาจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับราคาต่อโลเนี่ยถ้าเป็นเกรด A โลละ440 บาทขึ้นไปเลยครับ
เขาเรียกว่าลูก พีช
เอาแม่ถือเดี๋ยวให้ดู
อะลูกพีชมันอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อันนี้ลูกพีช
พีช
พีชพอพานสระอีชอช้าง
พีช
ลูกพีช
พีช
เดี๋ยวหนูหาลูกสุกๆให้นี่สุกๆมันจะนิ่มๆนะนิ่มๆโอ้นี่ขนเยอะขนเยอะมากอะอยากลองชิมไหม
เออ อยากลองอยากลอง
อยากลองชิมนะเวลากินมันต้องล้างก่อนครับเพราะว่ามันจะมีขนเนาะมันจะทำให้ระคายคอเดี๋ยวล้าง
นึกว่าเป็นขนแมวขนหมาอีก
<laughs> เนี่ยดูดิดูขนมันดิ้
โอ คายมันไม่ใช่ขนหรอกคาย
คายคืออะไรอ่ะ
คายมันนะเนี่ยคายมันเขาเรียกคายมันไม่ใช่ขน
เนี่ยนะพอ
เหมือนคายหน่อไม้อะไรของนั้นอ่ะแต่เขาเรียก ขนคาย หน่อไม้มีคาย
แล้วอย่างนี้พวกฟักแฟงมีคายไหมแม่
<laughs> ไม่
มี
อ๋อ
อ๋อก็เรียกว่าคายเหมือนอืม
เขาเรียกคายเขาไม่เรียกว่าขน
อ๋อคายคือจะทำให้คันใช่ไหม
อ่าใช่
อ๋อนี่เห็นไหมพอล้างเห็นไหมมันจะออกมาอย่างนี้นะฮะ
อืม
มันก็จะช่วยลดอาการคันได้นะครับตัวพีชนะ
ใช่ใช่อันเนี้ย เขาเรียกคายมัน
นี่ดูดิอู้ดูขนมันเต็มเลยอะนะฮะอ่ะเวลาผ่าลูกพีชเขาต้องผ่าตามรอยแบบนี้นี่อู้ พีชเวลาสุกแล้วเขาเนื้อจะนิ่มๆนะครับถ้านิ่มๆแบบนี้คือจะหอมมากยิ่งนิ่มยิ่งหอมเนาะผ่าแล้วก็บิดนะครับ นี่แม่ดู
เออ
ฉ่ำมาก
เนอะ
ฉ่ำ
ฉ่ำจริงๆนะ
ทำไมอะ
กลัวเปรี้ยว
<laughs> ถ้าเป็นแบบว่ามันยังไม่นิ่มมันจะเปรี้ยวแต่ถ้านิ่มแล้วมันจะออกอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาเดี๋ยวแม่ปอกถ้าสุกแล้วนะมันจะปอกเปลือกได้แบบนี้เลยนี่เห็นปะเห็นปะมันจะปอกเปลือกได้สวยๆแบบนี้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องใช้มีดในการปอกแต่ถ้ามันยังไม่สุกนะเราต้องใช้มีดในการปอกนะครับ อ่ะอันนี้จะมีบางจุดที่ปอกได้และบางจุดที่ปอกไม่ได้นี่ดูดิ
อืมอืมอืม
อ่ะอยากลองชิมไหม
อยากลองอยากลอง
หนูก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะอันนี้ให้แม่ลองชิมก่อนอ่ะ
น้ำลายไหลนี่ใช่ ชิมได้กัน
เป็นไง
อืมโออยู่
โอ้อยู่เอา
เอา
อืม
คำใหญ่เลยหอมไหมหอมไหม
อร่อยอร่อย หอม
หอมอร่อยมากครับลูกพีช
หอมจะออกเปรี้ยวๆนิด
เปรี้ยวๆนิดๆอ่ะอันนี้ให้แม่เลยตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่า Elegant
ๆเออริแกนพีช
Peach Elegant ใช่ครับ
พีชเออริแกน
พู
อยาก
ดไม่ได้ก็ขยันอยากจะพูดด้วยนะ
เอออยาก <laughs> อยากจะพูดด้วย
อ่ะเดี๋ยวไปดูสรรพคุณและประโยชน์ของ Peach Elegant กันครับนี่ดูดิ
พีชเออริแกน
มาดูประโยชน์ของลูกพีชกันครับ ข้อ 1 เลยเนี่ยช่วยเสริมระบบย่อยอาหารครับ เขามีพรีไบโอติกครับทำหน้าที่เลี้ยงแบคทีเรียที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ และปัจจุบันพรีไบโอติกนะครับยังมีส่วนช่วยป้องกันโควิดได้ดีด้วยครับ ไฟเบอร์ในพีชนะครับเป็นชนิดไม่ละลายน้ำครับจึงมีส่วนช่วยในการย่อยอาหารครับ ประโยชน์ข้อที่ 2 ครับช่วยบำรุงหัวใจ พีชเนี่ยมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงครับ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และยังไปลดตัวฮอร์โมนที่เพิ่มความดันโลหิตอีกด้วยครับ ข้อ 3 ครับ พีชช่วยบำรุงสายตาครับ เนื่องจากมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ที่เรียกว่าเบต้าแคโรทีนครับ ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A นะครับ แถมยังช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วย ข้อ 4 ครับ อันนี้สาวๆ หลายคนน่าจะชอบนะ พีชช่วยลดน้ำหนักครับ เพราะลูกพีชเนี่ยไม่มีไขมันอิ่มตัว ไม่มีคอเลสเตอรอล หรือไม่มีโซเดียมนะครับ และมากกว่า 85% ของลูกพีชนั้นประกอบไปด้วยน้ำครับ แถมยังมีกากใยไฟเบอร์ที่สูง ทำให้รู้สึกอิ่มสบายท้อง สาวๆ ต้องหาลูกพีชมากินแล้วนะ <laughs> ข้อ 5 ครับ ลูกพีชช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงครับ เนื่องจากในลูกพีชนะครับมีวิตามินซีที่สูงครับ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะครับ ซึ่งทำให้ผิวของคุณแข็งแรง ชะลอความ เสื่อมความชราครับ และช่วยปกป้องผิวจากแดดทำให้ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสครับ โอ้ ลูกพีชนี่เหมาะกับคุณสุภาพสตรีล้วนๆเลย ข้อนี้เนี่ยดีมากๆเลยครับ ข้อ 6 ช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิดนะครับ ผิวและเนื้อของลูกพีชนะครับ อุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์และกรดคาเฟอีนครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้มีส่วนช่วยในการต้านและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งครับ ข้อ 7 ครับ ลูกพีชช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงครับ ลูกพีชเล็กๆ 1 ลูกนะครับ มีโพแทสเซียม 247 มิลลิกรัมครับ ช่วยปรับสมดุลโซเดียมในร่างกายและลดความดันโลหิตครับ ลดโอกาสการเกิดนิ่วในไต ลดโอกาสการสูญเสียมวลกระดูกครับ พร้อมยังช่วยเสริมให้กระดูกของเราแข็งแรงครับ ข้อ 8 ครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้ฟังทางนี้เลยนะครับ จากงานวิจัยนะพบว่าลูกพีชครับ ช่วยลดอาการแพ้ได้ดีมากๆครับ เขาป้องกันไม่ให้ฮิสตามีนนะครับ เป็นสารที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ เช่น จาม คัน หรือไอนะครับ หลั่งอยู่ในเลือดของเรา ใครที่เครียดลูกพีชช่วยได้ครับ เขาช่วยบำรุงสมองนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระที่พบในลูกพีชนะครับ ช่วยต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน อาทิโรคอัลไซเมอร์นะครับ ซึ่งเกิดจากความไม่สมดุลระหว่างการผลิตอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ และความสามารถของสมองและร่างกายครับ โอ้ ดีจังเลยอ่ะ ข้อสุดท้ายครับ ลูกพีชช่วยทำให้ฟันแข็งแรงด้วยครับ พอลูกพีชเนี่ยประกอบไปด้วยฟลูออไรด์ครับ แร่ธาตุที่สำคัญต่อกระดูกและฟัน แถมยังช่วยกำจัดเชื้อโรคในช่องปากที่มีโอกาสทำให้เกิดฟันผุได้ด้วย โอ้โห ลูกพีชลูกเล็กๆนะทุกคนครับ แต่ประโยชน์เยอะมากๆ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคนต่างประเทศชอบทาน คนจีนชอบทานนะ และมีราคาสูงด้วย อันนี้ย้ำบ่อยมาก
สดสด
หวานหอม เหมือนกินเหล้าเกาหลีเลยอ่ะเหมือนกินโชจูเลยอ่ะ
เออใช่ใช่เหมือนกินโชจุนเลย
เห็นไหม เห็นไหมไม่เคยกินนะเคยกินโชจูด้วยนะเคยกินโชจูด้วยนะ
เคย
มาเดี๋ยวหนูลองปอกแบบดิบๆให้กินบ้างโอเคป่ะ
เคย
นี่อ่ะเหมือนแอปเปิ้ลเหมือนกันเนาะ
เหมือนแอปเปิลนะ
เหมือนแอปเปิ้ลนะเดี๋ยวแม็กปอก ผ่าให้ดูชืบ เห็นไหม
นี่กรอบ
เนื้อมันจะกรอบครับ ดูนะ1 2 3ว้าว
อันนั้น
อันนี้เหมือน
ยางมันนะ
ยางมัน เดี๋ยวให้แม่ดูคลิป นี่อ่ะ มันกรอบมากนะฮะ ปอกเปลือกก่อนเนาะ แม่จะได้ลองชิมถ้ามีพริกเกลือด้วยนี่นะจะอร่อยเลยแต่หนูชอบกินแบบนี้มากกว่านะมันอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยเนาะอมเปรี้ยวอมหวานกรอบกรอบหอมอร่อยมากใช่มันสดชื่นแต่บางคนถ้าชอบออกหวานหวานหน่อยแนะนำให้ทานแบบสุกๆนะครับ ชืบ นี่อ้าว มาให้แม่ลองชิมดูแบบนี้ดูสิรสชาติจะเป็นยังไง
อืมแบบนี้อร่อยกว่า
ขออีกทีนึงขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งตากล้องฟังเสียงตอนกัด
อื
กรอบไหมกรอบไหม
มกรอบ
อร่อยนะ
แบบนี้อร่อยกว่า
สรุปแบบนี้อร่อยกว่า
แบบนี้อร่อย
แล้วไหนบอกไม่ชอบเปรี้ยวไง
ก็มันเปรี้ยวแหละแต่มันอร่อยมันกรอบไง มะม่วงก็ชอบกินแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ชอบสุก
<laughs> อ๋อ สุกมัน
อะไรสุกๆมะละกอสุกก็ไม่ชอบชอบมันกรอบๆ
หน้าตาไม่น่าเรื่องมากเลยนะเรา
กล้วยไม่กินเลย
<laughs> มะเขือเทศไม่กิน นี่แหละเห็นไหมครับเด็กๆที่ดูคลิปนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะการเลือกกินเนี่ยแหละก็จะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนเสมอป่ะ
เขาไม่ได้เขาสมบูรณ์ ใครว่าเขานี่เขาสมบูรณ์
ใครบอก
แม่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 เนี่ย
เธอ ใครบอกเธอว่าเธอสมบูรณ์อ๋อสมบูรณ์อะไรนะ
แม่นี่แหละ นะ
เด็กตาสมบูรณ์ที่อยู่ตรงขวดไอ้เนี่ยไงขวดซอส
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่